ไม่ให้จิตส่งออกนอก ไปสู่อารมณ์ของโลกที่มีกิเลสชักลากไป มีสติเฉพาะหน้า อยู่ตรงนี้ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ พุทโธ พุทโธ หรือใครจะไม่ระลึกก็ได้ เพียงแค่เห็นลมเข้าลมออก ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดี อนุโมทนาสาธุ ในกิจที่พวกเราทั้งหลายร่วมกันทำ ตั้งแต่คืนวันที่ 20 21 มา โดยเฉพาะพระคุณเจ้า คืนนี้จะเป็นคืนที่ 9 แล้ว ถ้าเราตั้งอกตั้งใจเพียรจริงๆ ผมก็มั่นใจว่าหลายรูปหลายท่าน ญาติโยมพระขาวแม่ชีก็เหมือนกัน ก็คงจะได้รับความสุข ตามสมควรแก่การประพฤติปฏิบัติ แก่ความเพียรความตั้งใจของแต่ละคน เพราะธรรมชาติ อะไรเกิดขึ้น ก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา จากการที่เราปล่อยจิตปล่อยใจ ไปตามแรงเหวี่ยงของสังขาร ถ้าพูดอีกทีก็คือว่า เราปล่อยตนเองทิ้ง มาระยะหนึ่ง ระยะหนึ่งอาจจะไม่เท่ากัน 5 วัน 10 วัน เดือน 2 เดือน บางทีเป็นปี ไม่ได้นึกถึงพระกรรมฐานเลย มีแต่เรื่อง การหาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง บางทีต้องข่มเหงเบียดเบียนรังแก นั่นคือวิถีชีวิต เราก็ทำให้จิตใจเรานี้ เกิดความบอบช้ำ เกิดความพลั้งเผลอ แล้วก็บาดเจ็บมาพอสมควร แต่เมื่อเราหันกลับมา สู่การ เจริญ ภาวนาเนี่ย แรกๆก็อาจจะฟุ้งซ่านมาก มีความฟุ้งซ่านไม่เข้าที่เข้าทาง ทำไปก็มีแต่เครียด ผมก็เป็นนะครับ เวลามานั่งภาวนาอย่างนี้ ปวดเศียรเวียนเกล้าเลยไมเกรนขึ้นเลย ถ้าเรายังรู้ไม่ทัน มันก็จะมีเรื่องการเรื่องงานเรื่องผู้เรื่องคนเข้ามาเกี่ยว นั่งภาวนา1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็มีแต่เรื่องฟุ้ง ไม่ฟุ้งธรรมดาเครียดด้วย พออยู่ธรรมดาก็เหมือนกับผ่อนคลายทีนี้ แทนที่เวลาเราเจริญพระกรรมฐานนี่จะเป็นเวลาที่ผ่อนคลาย กลับเป็นเวลาที่เครียดที่ทุกข์ โดยไม่รู้ตัว เวลาอยู่ตามปกติ เหมือนกับผ่อนคลาย แต่เมื่อเราเข้าใจแล้วทีนี้ เวลาเรามาประพฤติปฏิบัติ ผลจากการปล่อยสติปล่อยจิตปล่อยใจไปนาน ก็อาจจะกลับมายากหน่อย แต่เราไม่ทิ้งความเพียรไม่ทิ้งความพยายาม มีความอดความทนมีความเพียรพยายามอยู่ มีศรัทธานี้เป็นที่ตั้ง ศรัทธาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสั่งสอน ในพระอริยบุคคลพระอริยเจ้า ศรัทธาว่าทำดีเนี่ยมันต้องดี เชื่อในกรรมในการกระทำของตน แล้วค่อยๆประคับประคองประพฤติปฏิบัติมา สำรวมอินทรีย์ระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมันได้เห็นมันได้ยิน ได้ลิ้มรส ได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เราก็รู้ ปล่อยไป ช่างเถอะ อะไรจะกระทบสัมผัสก็ปล่อยไปทิ้งไปมาอยู่กับปัจจุบัน ระวังจิตไม่ให้ไปคว้าเอาอะไรมา ยิ่งพระคุณเจ้าอยู่ประพฤติวุฒานวิธีเนี่ย ดินแดนแบบนี้ ห่วงเวลาอย่างนี้เป็นห่วงเวลาแห่งการลดมานะละทิฏฐิ ไม่มีความเห็น นั่งอาสนะสุดท้าย อาสนะสุดท้ายที่คณะสงฆ์จัดให้ ทำตัวเหมือนผ้าขี้ริ้วเหมือนผ้าเช็ดเท้า ไม่มีค่าอะไร เมื่อเราวางจิตวางใจเป็นคนต่ำต้อยด้อยค่าอย่างนั้น อยู่อย่างต่ำ แต่เรากำลังทำสิ่งที่ประเสริฐ อยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูง คืองานยกจิตตนเองนี่เป็นงานที่สูงส่งที่สุดเป็นงานที่มีเกียรติที่สุด เมื่อมีความเข้าใจอย่างนั้นตั้งอกตั้งใจอย่างนั้น สงบแล้วครับ มีความเชื่ออย่างนั้นสำหรับผู้ที่ตั้งใจ อย่างช้าที่สุดก็ประมาณวันที่4ประมาณวันที่4ช้ามากที่สุดก็ไปไม่เกินวันที่5ถ้าเราใส่ใจอย่างนี้นะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ทำตัวเป็นคนไร้ค่าไม่มีราคา สำรวมอินทรีย์เอาไว้ ไม่ต้องไปรับรู้ไม่ต้องไปเห็นไม่ต้องไปคิดไปอ่าน อะไรทั้งนั้น ฝ่ายพระกตตาภิกษุท่านพาทำอะไรให้ทำอะไรก็ทำ เข้ามาถึงลานธรรมเราก็นั่งกราบพระแล้วก็นั่งภาวนาเงียบๆลุกกลับไปปรกไปซุ้มก็ค่อยลุกแล้วก็ค่อยเดิน กำหนดอารมณ์พระกรรมฐานไปเรื่อย ช้าที่สุดไม่เกินวันที่5ความฟุ้งซ่านต่างๆจะลดลงตนเห็นได้ชัด เห็นได้ชัด ความอ่อนล้าของกายของจิต ก็จะเริ่มตั้งหลักได้ ความรู้สึกเป็นสุข เอิบอิ่มปีติเนี่ย ก็จะเริ่มมา ยิ่งท่านทั้งหลายระลึกนึกถึง ศีลของตนเอง ถ้าผู้มีความบกพร่องลังเลสงสัย เราได้รับการซ่อมแซมแล้ว ชำระแล้ว มันเริ่ม มีความหวัง เริ่มสบายใจเบาใจ ผู้ที่ <coughs> มั่นใจว่า ศีลของตนเองนี่ สมบูรณ์บริบูรณ์บริสุทธิ์หมดจดงดงาม ยิ่งมีความโล่งโปร่งเบา จิตจะตั้งมั่นขึ้นตั้งมั่นขึ้น ความสุขความเอิบอิ่มจะมีมากขึ้น มันจะมาด้วยกันเนี่ย เมื่อมีความสุขมีความมั่นคงของจิตมีความเอิบอิ่ม ความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ ต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายจะมีมาโดยอัตโนมัติ ยิ่งมีความเมตตาเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งนุ่มนวลเท่านั้น การจะจับผิด ใส่ร้าย เอาโทษเอาทันของคนอื่น จะน้อยลงน้อยลง จิตใจมันจะอ่อนโยน ยิ่งเรามาหวนระลึกนึกถึงว่า เราได้ทำตาม คำตรัสคำสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระคุณเจ้าญาติโยมผ้าขาวแม่ชีทั้งหลาย ลองนึกไปว่า เวลานี้เรากำลังทำตามอย่างพระอริยเจ้า อริยบุคคล แบบสมัยครั้งพุทธกาล เราออกจากบ้านจากเรือน จากความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย อยากกินอะไรอยากทำอะไร เราทำได้ตามใจ แต่9 วัน 10 วันเรามาอยู่กลางดินกลางทรายอย่างนี้ บางวันฝนก็ตก บางเวลาก็หนาว ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งร้อน บางทีก็มีหิว บางทีก็มีเหนื่อยมีล้า มีง่วง แต่ว่าเราไม่ยอมแพ้ไปไหน เพื่อนอยู่ครูบาอาจารย์อยู่ ทุกคนก็พยายามดิ้นรนขนขวาย ที่จะนำจิตวิญญาณของตนเองให้พ้นไปจากกองทุกข์กองกิเลส โดยธรรมดาเนี่ยจิตเรามันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหาอยู่เนืองๆทั้งๆที่จิตมันเป็นอิสระนะ จิตเป็นประภัสสร สะอาดเรืองแสงซ่านรัศมี แต่กิเลสมันจรมาบ่อย ความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยามันเกิดบ่อย เพราะสติสัมปชัญญะเราไม่ทัน เราจึงไปเผลอรักเผลอชังเผลอเกลียดเผลอกลัว เผลออิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็เกิดความทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์ธรรมดานะ ทุกข์ในใจอย่างเดียวไม่พอบางทีมันไปป้ายใส่คนอื่น เมื่อไม่พอใจก็ไปใส่ร้ายป้ายสีหรือเกิดการทะเลาะวิวาท ไปลักไปขโมยไปคดไปโกง อำนาจของความโลภความโกรธ ความลุ่มหลงที่มีในใจ คนอื่นก็พลอยเดือดร้อนก็สร้างศัตรูคู่กรรมคู่เวรเรื่องราวก็ยืดยาวไปเรื่อย เวลานี้เรากำลังจะกำจัดต้นตอของความทุกข์เหล่านั้น จึงบอกว่าเป็นงานที่ประเสริฐ งานหาเงินหาทองหาความร่ำรวยยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนา อันนั้นก็เป็นวิถีหนึ่ง มันไม่ผิดหรอก ถ้ามันถูกศีลถูกธรรมตามครรลองของศีลธรรมกฎหมายบ้านเมือง ทำไป แต่มันก็ยังมีความยึดมั่นถือมั่นก่อให้เกิดความทุกข์ ฉะนั้นเวลาอย่างนี้เรามาอยู่กลางดินกลางทรายเรียนแบบพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะในฐานะ รัชทายาท ลงจากปราสาทราชวัง มานั่งกลางดินนอนกลางดิน มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากพระคุณเจ้า ลองนึกดูว่า เกิดในฐานะเจ้าชาย จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน จะกินจะนอนก็มีคนเฝ้ามีคนทำให้ มีคนแวดล้อมรักษาความปลอดภัย การนุ่งการห่มก็มีแต่ของที่ปราณีต เครื่องเสวยก็ปราณีตที่สุด แม้แต่ถ้วยแต่ชามช้อน จานต่างๆก็ทองคำล้วนๆเตียงต่างก็ยังทองคำแม้แต่รองเท้าฉลองพระบาทก็เป็นทองคำ เมื่อความเป็นอยู่สะดวกสบายอย่างนั้นชีวิตจะประเสริฐแค่ไหน แล้วสุดท้ายพระองค์ก็สละสิ่งนั้นออกมา มานั่งกลางดินเหมือนเรา แต่แน่นอนว่าไม่สบายเท่ากับเราแน่ๆเรายังมีเต็นท์ มีเสื่อมีหมอน มีผ้าห่มมีผ้าเช็ดตัว น้ำปานะก็มี อาหารบิณฑบาตแน่นอน ต้องเป็นของที่ดีที่สุดของสดสะอาดสุกใหม่ แล้วก็มีเพียงพอ น้ำก็ผ่านการคัดกรอง โดยระบบวิทยาศาสตร์ความปลอดภัยมีมาก 100% แต่นึกถึงพระองค์วันเสด็จออกบวชแรกๆ ผ้า เป็นผ้าบังสุกุล หมอนไม่มี เสื่อไม่มี มุ้งไม่มี ไฟฉายไม่มีกรดไม่มีร่มไม่มี โยกยาไม่มี ไปบิณฑบาตวันแรก ชาวบ้านเขาใส่ให้ ของชาวบ้านป่า คนยากคนจน ทั้งเปียกทั้งแห้ง ทั้งคาวทั้งหวาน รวมใส่บาตรเหมือนเรานี่แหละ แต่ของเราเนี่ย จัดสรรมาอย่างดี แม้พระองค์อาจจะดีใกล้เคียงกับของเราแต่ว่า ผู้ที่ลงจากปราสาทราชวัง จากอาหารชาววังมาเป็นอาหารชาวบ้าน มันจะเป็นอย่างไร พระองค์มีความรู้สึกว่า ลำไส้มันปั่นป่วน แทบจะอาเจียน เอาลำไส้ออกมามันรับไม่ไหว ขว้างทิ้งยังเสียดีกว่า ขว้างทิ้งเสียดีกว่า ยังดีกว่าที่จะฉันอาหารนี้เสวยอาหารนี้ พระองค์ต้องทำความเข้าใจแล้วก็อบรมสั่งสอนตนเองอยู่นานพอสมควรนะ สิทธัตถะเอ๋ย บัดนี้ เจ้าไม่เป็นเจ้าชายแล้ว เจ้าเป็นนักบวช อาหารในบาตรที่ เจ้ากำลังจะขว้างทิ้งนี้ เป็นของบุคคลผู้มีศรัทธา เต็มใจให้ด้วยความยินดี แล้วก็เป็นของที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดที่เขามีในวันนี้ให้กับเจ้า อบรมพระองค์เองอยู่นานพอควร จึงเสวยพระกยาหารนั้น ได้ด้วยความสนิทใจ แต่ถึงอย่างนั้นความเป็นอยู่ก็ยังลำบากอยู่ ฝนตกก็ต้องเปียก อากาศหนาวเหน็บมาอย่างนี้ ก็ต้องทนหนาวเพราะไม่มีเครื่องกันอะไร นอกจากผ้าไตรจีวร เราได้เรียนแบบพระองค์แม้จะสะดวกสบายกว่าพระองค์อยู่บ้าง เพราะ บุญวาสนาบารมี ที่เราอบรมมามันยังไม่เข้มแข็งไม่แก่กล้าเหมือนพระองค์ เท่านี้เราก็ควรจะภูมิใจ ว่าเราได้เดินตามรอยบาทพระศาสดา แม้แต่ชาวบ้าน ผู้ได้มาให้การอุปถัมภ์อุปถาก จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ เราได้ทำหน้าที่ของเหล่าพุทธบริษัท ฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาได้ทำหน้าที่สืบทอดต่อยอดพระพุทธศาสนา ที่พูดทั้งหมดนี้ก็อยากให้พระคุณเจ้าญาติโยมทั้งหลายได้รู้ว่า สิ่งที่เราทำมันเป็นการกระทำของผู้ที่มีศรัทธาผู้ที่มีบุญ เป็นคนดีมีบุญ ผู้มีปัญญาแสวงหาความหลุดพ้น แสวงหาที่พึ่งให้กับดวงจิตวิญญาณของตนเองจึงมาทำเช่นนี้ วันนี้มันอาจจะยังไม่ไปถึงไหน แต่มันก็คือเหตุปัจจัยอยู่ กำลังสร้างเหตุสร้างปัจจัยทีละเล็กทีละน้อย เมื่อเราไม่ย่อท้อ ไม่ทอดธุระไม่วางธุระ มันพยายามเติมลงไป ทุกวันอย่างนี้ ไหว้พระ สวดมนต์เจริญภาวนา พระคุณเจ้าก็คงจะทำได้เต็มกำลังเพราะ เราไม่มีภาระอย่างอื่น แต่ญาติโยมแม้มันไม่ได้เต็มที่เหมือนอยู่วัด กลับออกไปวันพรุ่งนี้ ก็พยายาม ระลึกนึกถึงบ่อยๆ กำหนดสติบ่อยๆอยู่กลางทุ่งกลางท่ากลางไร่กลางนาอยู่ในห้างร้านในตลาด อยู่ครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ก็พยายามระลึกนึกถึงพระกรรมฐานบ่อยๆบ่อยๆจะดูลมหายใจเฉยๆหรือจะภาวนาพุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหังอะไรก็แล้วแต่ พยายามอย่าให้จิตใจเราห่างธรรมะ ถ้ามันสงบดีแล้วก็รักษาไว้ ผู้ที่ยังไม่สงบยังฟุ้งซ่านอยู่ก็ทำต่อไปเรื่อยๆเมื่อเรามีศรัทธาหมั่นเพียรพยายามอยู่ วันหนึ่งเมื่อเหตุปัจจัยมันมากขึ้นมากขึ้น เหมือนตักน้ำใส่ตุ่มใส่ไหนี่แหละ โอ่งไหเรามันอาจจะ ว่างๆมันอาจจะพร่องอยู่หรือมันอาจจะรั่ว มาตัก9 วัน 10 วันมันอาจจะยังไม่เต็มยิ่งมันรั่วมันซึมมันก็ต้องหมั่นขยันหาทางที่จะปิดรูรั่วให้มันได้ มันซึมอย่างไรมันซึมตรงไหนก็พยายามฉาบ ฉาบให้มันเหนียวมันหนาขึ้น มันมีรูรั่วก็อุดให้มันได้ นั่นหมายถึงโอ่งถึงไหถึงตุ่ม แต่ว่าเรามันรั่วตรงไหนรั่วตรงคำพูดไหม คำพูดที่ไม่มีสัมมาคารวะคำพูดที่ไม่คิดเหมือนพระอาจารย์มหาภาพวกเรากล่าวเมื่อครู่ นิสัมมะกรณังเสยโย ใคร่ครวญดีๆเสียก่อนจึงค่อยคิดค่อยทำค่อยพูด ถ้ามันเป็นโทษก็งดเสียถ้ามันเป็นประโยชน์ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ทำลงไปด้วยความ เต็มที่ เต็มใจ นั่นแหละ ใคร่ครวญดีๆค่อยคิดค่อยพูดค่อยทำถ้ามันเป็นโทษก็เลิกอย่าทำ ถ้ามันเป็นประโยชน์ตนเองประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ส่วนรวมส่วนใหญ่ทำเลย แล้วมันจะเติมเต็มบุญบารมีของเราให้เต็มขึ้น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  เมื่อเหตุปัจจัยมันเพียงพอความสงบร่มเย็นความเอิบอิ่มมันจะมีมาโดยอัตโนมัติ เหมือนกับเติมน้ำใส่ตุ่มใส่ไหเนี่ย อุดรูรั่วฉาบตรงที่มันซึม ทีนี้หยดลงไปทีละหยดทีละหยด เราก็คงจะเคยเห็น น้ำหยดใส่ถังใส่ตุ่ม ป๊อก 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 หลายป๊อกหลายป๋อม ทั้งคืนบางทีเรานอนอยู่ น้ำหยดป้อมป้อม ใส่ถัง จาก ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงทั้งคืนเต็มนะ เราเติมสติเติมปัญญาลงไป ในกายวาจาจิตบ่อยๆบ่อยๆ จากเคยรั่วเป็นคนที่พูดมาก ขาดสติสัมปชัญญะ ในคำพูดคำจา เรารู้ตัวเราก็หยุดเสียนั่นคือการฉาบ นั่นคือการอุดรูรั่ว จิตใจมันคอยจับผิดคนอื่นทำให้ตนเองเดือดร้อนก็อุดเสีย เป็นคนขี้ลักขี้ขโมยเป็นคนขี้โลภ ต้องดูตนเองให้มันเห็น เมื่อเห็นอย่างนั้นก็อุดเสียฉาบเสีย ปิดกั้นตรงนั้นไว้ จากเป็นคนขี้โลภก็เป็นคน รู้จักสละแบ่งปัน จากเป็นคนขี้โกรธชอบนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีจิตใจโหดร้าย ก็ฝึก ช่วยเหลือ แบ่งปันก็ตามช่วยเหลือก็ตาม ข่มจิตข่มใจพยายามมองเห็นความดีของทุกๆคน ทุกๆคนมีความดีในตัว มีความที่ยังไม่ดีพร้อม เหมือนกันกับเรา จริงไม่จริง ผู้ที่ยังไม่เข้าใจผมก็เหมือนกัน อาตมาก็เหมือนกัน คนนั้นยังบกพร่องคนนี้ยังไม่ดีคอยแต่จะไป ดัดนิสัยคนอื่น แก้ไขคนอื่นอยากให้คนอื่นดีแต่ว่าลืมอยากให้ตนเองดีเนี่ย นี่คือปัญหาเลย จัดการจัดระเบียบคนอื่นทุกเรื่องทุกอย่างแต่ไม่เคยจัดระเบียบตนเอง ตนเองก็ยังบกพร่องอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อเราแผ่เมตตามองถึงจุดดีจุดเด่นของแต่ละคนมันมี จุดด้อยของเราก็มีเหมือนกันคนอื่นก็เหมือนกันกับเราเนี่ย ในฐานะปุถุชนคนยังต้องฝึกหัด เมตตาเห็นอกเห็นใจแนะนำดีๆหาทางออกที่ดีให้ มันจะมีความรักต่อกันมีความเมตตาหวังดีต่อกัน แล้วมันไม่มีโทษ จากคำพูด จากความคิดจากการกระทำ ถ้าเราต้องการจะจัดการแต่คนอื่นแก้ไขคนอื่นโดยไม่ได้นึกถึงว่าตนเองก็ไม่ต่างจากเขาเนี่ย มันอาจจะดีคนละอย่างเสียคนละด้าน จุดที่เราดีเขาอาจบกพร่องเราก็ไปตำหนิเขาแต่จุดเขาดีเรา กลับบกพร่องตรงนี้แต่เราไม่จัดการตนเองเนี่ย เมื่อเราเผลอพูดเผลอคิด เผลอกระทำแล้วสุดท้ายมันจะทิ่มแทงเรา กังวลใจระลึกนึกได้ว่าโอ้ ไม่น่าพูด เวลาจิตมันดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะ จริงไม่จริงพระคุณเจ้าญาติโยมลองพิจารณา เมื่อจิตเรามันมีคุณธรรมขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ก่อนมันด่ามันว่ามันตำหนิเขาแล้วมันไม่รู้เรื่อง ยิ่งได้ว่าได้ด่ามันสะใจ ให้เขาผิดอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ ไม่รู้สึกรู้สาตนเองไม่สะเทือนอะไรเลย แต่เมื่อจิตมันเริ่มที่จะพัฒนามีคุณธรรม ขึ้นมานิดหนึ่งล่ะ เมื่อพูดออกไปปั๊บนึกได้ทีหลังนะโอ้ ทุกข์ แม้แต่ความคิดที่ผิดพลาดมันก็มาทุกข์ ไม่น่าเลยไม่น่าคิดอย่างนั้นไม่น่าพูดอย่างนั้นมันย้อนมาทำร้ายตนเอง แต่เมื่อเรารู้ทันตรงนี้ก็ปล่อยไปซะ ถือว่าเป็นอดีตต่อไปเราจะสำรวมระวังต้องบอกตนเองอย่างนี้แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างจริงจัง นี่คือการพัฒนา เหมือนเรามาอยู่ต่ำๆนี่แหละ อยู่กลางดินกลางทรายเป็นผู้ไม่มีความคิดความอ่านลดมานะละทิฏฐินี่มันจะเห็นตนเองอย่างเร็วเห็นจิตอย่างเร็วเห็นกิเลสตนเองอย่างเด่นชัดแล้วมันจะได้รับการแก้ไขทันทีนี่คือการกระทำอย่างสูง เราฉาบ ตรงที่ซึมหรืออุดรูรั่วก็เหมือนกัน เมื่อมันเห็นอย่างนั้นปั๊บเห็นโทษจากการคิดไม่ดีพูดไม่ดี แม้จะปรารถนาดีแต่มันเผลอพูด ระลึกได้ว่าโอ้ไม่ควรพูดคำนี้ พูดอย่างอื่นก็ได้ เจตนาดีเหมือนกันแต่ผลมันจะต่างกัน ถ้าเราพูดดีๆแบบให้กำลังใจ เหมือนบอกเด็กน้อยสอนเด็กน้อย ให้กำลังใจเด็กน้อยแต่หลอกให้เขาทำดีเนี่ย มันไม่มีศัตรู และไม่มีโทษต้องมาเดือดร้อนมากังวลใจด้วย บางทีมันกลัวเขาเสียใจเนี่ย นึกได้ทีหลังโอ้สงสารความรู้สึกเขา เราก็กลับมาเป็นทุกข์ แต่เมื่อเราทบทวนดีๆแล้ว ใช้กุศโลบายใช้ปัญญานิดหนึ่ง เป้าหมายเหมือนกันแต่วิธีพูดมันต่าง เมื่อเป็นวิธีที่นุ่มนวลอ่อนโยน เขาก็เต็มใจที่จะทำตามด้วย เห็นคุณเห็นค่า จะได้มิตรไมตรี แล้วมันจะได้ผล คนคนนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย เขาเหมือนได้รับกำลังใจแล้วมีกำลังใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง เราก็ เป็นบุญบารมี เมื่อไม่มีความกังวล ไม่มีความเดือดร้อนใจแล้ว ความสุขมันก็มีมาตาม ทุกข์ก็ลดลง ดวงสติดวงปัญญาก็มากขึ้น การเจริญภาวนาก็ได้ผลยิ่งขึ้น มันจะเป็นเหตุปัจจัยให้กันและกัน เราในฐานะที่เป็นพุทธบริษัท ทำตามพระพุทธ